สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พามาแซ่บพี่น้องเพิ่งเลิกงาน เพิ่งเลิกงานมากินตำบักหุ่งดึกๆ ดื่นๆ โอ้ 4 ทุ่มครึ่งละ 5 ทุ่มละ พี่ ตำบักหุ่ง ปากหนามพี่น้อง พี่ ปากหนาม อื้อหือ ปากหนามงามพี่ โอ้โห ใส่กับตำบักหุ่ง ปากหนามพี่งาม ปากหนามงามเลยพี่น้องนะ มาสวยแซ่บๆ นัวๆ รส บ่อะไร ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ เพิ่งเลิกงานมา พามากินแซ่บๆ นัวๆ ตำบักหุ่ง รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกเนี่ย ผู้ใดกำลังสิกินข้าวเด้อ หามากินพร้อมกันแซ่บๆ เนาะ ตำบักหุ่ง โอ้ ผักก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ปากหนามพอดีเลย ได้ยำ สายบัว อากาศยังร้อนเลย <coughs> เด้หมูนี่เหงื่อสัตว์ออกยัง <coughs> ร้อนคือหยัง นัว นัวปลาแดก แซ่บคือเก่าว่ะ ลืมเอาซอสมาใส่แมงทับพลีเนาะ โคตรสะใจ ดึกๆ ดื่นๆ ปากหนาม ต้ม ผักกระจอง ยังขมเลย ขมดีดีว่ะ นัว มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน มันมีตัว <coughs> สงสัยตัวผู้กับตัวเมีย นี่ปากหนาม ตัวเมียสินุ่ม สิเปื่อยไว ตัวผู้เหนียว โคตรแซ่บ โอ้ โคตรนัว ขอกำลังใจเลยพี่น้อง ขอกำลังใจนะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เอ้า ล่ำลาละ โคตรแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย หวานเจี๊ยบ มีดเลย มันยังหวานเจี๊ยบ ว่าแล้วก็ไป